เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ เครื่อง 1.6 GLi ครับ รถปี 94 ครับ สีสวยเงางาม รถพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคา 58,000 บาทครับ ตัวรถสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ราคาสมเหตุสมผล เครื่อง 4A 1600 cc สมบูรณ์นะครับ เกียร์ออโต้ เข้าเงียบนะครับ เข้าครบ ไม่กระตุกไม่กระชากครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเบนซินล้วนนะครับ รถเคยแก๊สครับ แต่ถอดออกแล้ว สีสวยเงาแวบรอบคัน ภายในก็สวยครับ ไม่มีแตกหัก เบาะผ้าลายสวยเรียบร้อยครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ ช่วงล่างก็ดีครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง ล้อแม็กขอบ 15 ยางใหม่ปี 21 เลยนะครับ เอาไปใช้กันอีกยาวๆครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบครับ พิกัดดูรถอยู่แถวแสมดำนะครับ พระราม2ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้สวยๆคุ้มๆครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถก็สายตรงได้เลยนะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับคันนี้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ รถสวยๆครับ ทุกซอกทุกมุมดูกันใกล้ๆเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ